มาครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับสู่สายฟรีฟูลทีมของเรานะครับ อี พี นี้เดี๋ยวเรามาดูความเปลี่ยนแปลงคุณผู้ชมครับก่อนอื่นเดี๋ยวขออนุญาตพาคุณผู้ชมมารับตังค์ก่อนทุกคนครับคลิปที่แล้วเนี่ยผมขายนอยเออร์เนาะนะครับแล้วก็ขายออกเรียบร้อยผมขายสูงนะนะครับ สามหมื่นสี่พัน แล้วก็ที่เหลือก็น่าจะหมดแล้วนะครับมาเดี๋ยวขออนุญาตรับก่อนทุกคนครับคลิปนี้เดี๋ยวไปดูกันครับคุณผู้ชมครับมันมีตัวหนึ่งที่เป็นราคาบั๊กเว้ยนะครับสำหรับตัวที่เราอยากได้ นะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตใช้คูปองก่อนนะกุนเด้เนี่ยผมก็ไม่ใช้ดีกว่านะครับ สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย ครับรับมานะครับเบ็ดเสร็จตอนนี้เรามีทั้งหมดครับผม แปดหมื่นสามพัน เอ็ม นะครับในคลิปนี้ครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาดูครับนี่ฮะทุกคนครับรูดิเกอร์เนี่ยมีช่วงหนึ่งเนี่ยราคาวูบไปทุกคนครับเหลืออยู่ หมื่น เอ็ม นะครับเหมือน จี เอ็ม เนี่ยมีการรีราคาตอนนี้น่าจะกลับมาราคาเดิมแล้วล่ะทุกคนครับอ่าแล้วมีขายด้วยครับในหนึ่งชั่วโมงแต่ผมก็ถือว่าน่าจะประมาณนี้แหละมั้งฮะ ใจผมอยากจะตั้งรับสักอ่าไม่เกินแสนแสนหนึ่งหมื่นได้ไหมนะครับรูดิเกอร์ที่ผมซื้อล่าสุดเนี่ยประมาณ เก้าหมื่นห้าพัน นะครับโหแต่ตอนนี้ก็ถือว่าน่าจะเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ stat แค่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดคุณผู้ชมครับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดแม่งล่อเป็นแสนเลยแล้วก็เผื่อใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ไอ ดี นี้นะครับเป็นสายฟรีครับเราจะไม่เติมแม้แต่บาทเดียวนะครับ เอส วี พี นะครับล่าสุดเนี่ยมีการแจกเพิ่มอีกเจ็ดวันนะครับซึ่งโค้ดเนี่ยผมก็โพสต์ไว้ในชุมชนใน YouTube แล้วนะครับไม่แน่ใจว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะเห็นกันกี่คนนะผมเพิ่งเติมไปเจ็ดวันทุกคนเออโคตรดีครับเหมือน จี เอ็ม เขาแจกในการแข่งขันอะไรสักอย่างนะครับก็เลยเอามาเติมแล้วเรียบร้อย นะครับอ่ะโอเคมา เราก็จะถึงเรายังถือว่าเราอยู่ได้นะ เอส วี พี มันยังมีเรื่อยๆทุกคนครับแล้วก็จะมีส่วนที่ผมยังไม่ได้รับด้วยนะครับสำหรับ เอส วี พี นะครับรับมาต่อตรงนี้ฮะ โอเคแล้วก็ตัวนี้มันใกล้ที่จะจบแล้วทุกคนครับสำหรับซีรีส์สายฟรีนะเพราะว่าผมขาดอีกสองตัวเนาะคลิปนี้ถ้าเกิดว่าได้เสริมก็น่าจะได้เสริมเป็นทางด้านของรูดิเกอร์จากนั้นเนี่ยผมยังคิดไม่ออกนะว่าผมจะทำสายฟรีเป็นทีมอะไรคุณผู้ชมคุณผู้ชมอยากให้ผมทำทีมอะไรก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะฮะขอทีมที่แบบไม่ซ้ำแล้วกันนะนะครับขอทีมที่แบบไม่ซ้ำที่ผมทำตอนนี้ผมทำอยู่มีแมนยูนะครับมีบาร์เซโลนานะครับที่ทำอยู่นะตอนนี้นะครับยังไงก็ลองคอมเมนต์มาครับถ้าเกิดว่าเป็นทีมที่แบบอุ๊ยน่าสนใจนะครับนักเตะมันน่าเล่นอะไรเงี้ยผมก็อาจจะเอามาเป็น choice นะครับยังไงก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับอยากเห็นทีมไหนเป็นสายฟรีนะครับผมจะทำให้มูลค่าสักประมาณล้าน เอ็ม ผมว่ากำลังดีนะครับส่วน ไอ ดี นี้นะครับเดี๋ยวผมมีแผนว่าจะแจกอยู่นะล้าน เอ็ม เมื่อไหร่เดี๋ยวปิดซีรีส์ปุ๊บมีแผนว่าจะแจกยังก็เดี๋ยวรอติดตามรับชมอาจจะเอาไปแจกใน stream อะไรเงี้ยกติกาค่อยว่ากันอาจจะแบบชนะผมเอาไปเลยนะง่ายๆอย่างนี้เลยก็ได้ยังไงก็เดี๋ยวฝากไว้ด้วยทุกคนครับ มี stream สดนะครับทุกวันนะครับประมาณทุ่มถึงสองทุ่มโดยประมาณนะครับ ตอนนี้เงินอยู่ที่แสน เอ็ม แล้วนะครับคุณผู้ชมครับแหมพูดเพลินๆนะเนี่ย นะครับเงินนี่คือไหลขึ้นไหลขึ้นเลยนะ น่าจะได้เสริมทุกคนนะดูดิ นะครับ ถึงไหมหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเนี่ยยังไงก็ถึงแหละเพราะว่าเราต้องไปขายนักเตะด้วยใช่ไหม น่าจะได้เสริมครับนี่ครับตอนนี้คือ หนึ่งแสนหกพันห้าร้อย นะครับ อ่ะสุดท้ายฮะสำหรับเงินครับ แสนเจ็ดถึงไหม หนึ่งแสนเจ็ดพัน เอ็ม นะครับ ไม่น่ายากคุณผู้ชมจริงๆนะครับคลิปนี้ ในระหว่างที่ผมทำคลิปนะครับ ผมขออนุญาตตั้งรับลูดิเกอร์ก่อนเลยแล้วกันเผื่อมีคนขายให้คุณผู้ชมครับ ผมรับจนหมดเลยแล้วกันนะอ่ะเฮ้ย เอาเป็นตัวเลขกลมๆแบบให้มันเป็นจิตวิทยาหน่อยแล้วกันคุณผู้ชมหนึ่งศูนย์ห้านะครับใครที่แบบมีก็ขายได้นะนะครับการ์ดเราหน้าตาประมาณนี้ทุกคนครับการ์ดรุ่นอื่นๆผมคิดว่าไม่น่ามีทุกคนครับคลิปนี้ รุ่นพวกแปดน่าจะไม่มีนะ ดูดิใช่ไหมน่าจะไม่มีทุกคนครับโอเคงั้นน่าจะต้องเปิดเลยนะครับ มันเป็นการ์ดจากสายฟรีอ่ะคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นก็ตามนี้ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบใบคุณผู้ชมครับในหัวตอนนี้ผมมีหนึ่งทีมนะครับก็คือทีมทางด้านของ เอ ซี มิลานนะครับที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยอยากทำแบบสายฟรีอันนี้คือส่วนตัวนะฮะมีที่เป็นประเทศด้วยนะฮะจะมีฮอลแลนด์ผมอยากเล่นโยฮันคลับไง นะครับมีฮอลแลนด์อะไรเงี้ย อ่าหลักพันอยู่ครับ โอ้ชิลู สามพัน ครับตอนแรกมีฝรั่งเศสครับแต่ตัวที่ผมทำล่าสุดเนี่ยทำใน stream ฮะหรือว่าตัวที่ใช้ stream สดเนี่ยเป็น full ฝรั่งเศสก็เลยตัดฝรั่งเศสออกไปนะครับหลักๆจะประมาณนี้ทุกคนมี full อังกฤษ นะครับใจผมอยากทำประเทศนะเพราะสโมสรรู้สึกว่าจัดมาเบื่อแล้ว มาเดี๋ยวผมนั่งเคลียร์ก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปเปิดการ์ดชุดที่สองครับการ์ดมีไม่ได้เยอะมากทุกคนครับ อ่ะโอ้นี่คือผมขายราคาต่ำยังได้หมื่นสามนะเนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่มีคนขายจริงถ้าเกิดว่ามันหมื่นถ้ามันถึงอ่ะไอ้แสนสองอ่ะผมอาจจะตั้งรับนะ ยังไงก็เอาให้มันชัวร์ให้มันได้แบบชัวร์ๆนะสำหรับคลิปนี้ครับแล้วก็คลิปสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะเสริมยังไงนะครับเพราะว่าตอนนี้เหมือนราคาตัวคาเซมิโร่เนี่ยมันจะ bug มากทุกคนครับมันไม่ลงเลยนะ ใจผมอยากได้คาเซประมาณสักสองแสน สองแสนห้าอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้มันสามแสนกว่ารู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะแพงเลยนะเซตสุดท้ายทุกคนครับอีกประมาณห้าสิบเจ็ดชิ้นครับอย่างที่ผมบอกนะเอ้ยโอ้โหเดี๋ยว เกือบละเกือบตกใจไฟแล้วนะฮะเดี๋ยวติ๊กโฟเดนออกก่อนนะไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะตัวนี้นะครับโอเคนะครับห้าสิบหกใบไปครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเบ็ดเสร็จได้เงินเท่าไหร่นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้เสริมหรือเปล่า เดี๋ยวมีแน่นอนครับสำหรับ เอส เอส สอง นะเพราะสายฟรีเนี่ยเหมือนคุณผู้ชมจะค่อนข้างชื่นชอบนะครับสายฟรีน่าจะเยอะในช่องเราครับโอ้โหไม่ถึงพันครับ เจนเซ่นครับอ่ะประมาณนี้ครับอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเรามาตั้งรับผมจะตั้งเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เอ้ยไม่ใช่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น แล้วกันคุณผู้ชมครับ โอเคนะครับเหลือตังค์อยู่ห้าร้อยแล้วก็จะมีไอ้พวกหลักพันที่ยังขายไม่ออกอยู่นะครับอ่ะก็ทิ้งไว้นี่แหละทุกคนครับเพราะว่าเรายังไม่น่าได้ใช้อะไรนะครับเดี๋ยวผมตั้งรับในระหว่างที่ผมตั้งรับเนี่ยเดี๋ยวผมพามาดูทีมนะครับสำหรับตัวซีรีส์ต่อไปอย่างที่ผมบอกนะครับอ่าสายฟรีเนี่ยอันดับแรกนะถ้าเกิดว่าเป็นสโมสรเนี่ยผมอยากเล่นเป็น เอ ซี มิลานคุณผู้ชมครับแต่จะจัดอยู่ในงบประมาณหนึ่งล้าน เอ็ม ผมว่าสายฟรีล้าน เอ็ม เนี่ยผมว่าน่าจะประมาณนี้แหละนะครับมันแบบไม่ได้ยากจนเกินไปแล้วก็แบบมันไม่ได้ง่ายเนาะเพราะว่าต้องใช้เวลาหลายเดือนเหมือนกันนะครับ ทีมก็จะประมาณนี้ทุกคนนะสำหรับ เอ ซี มิลานนะใจผมอยากจะเล่นโดอ้วนนะฮะแต่เหมือนโดอ้วนนะราคามันจะยังบั๊กอยู่ นะครับนอกจากว่าเราจะซื้อบวกหนึ่งนะ <laughs> นะครับบวกอื่นมันแพงอะอย่างเนี้ยที่จริงผมอยากเล่นในพวกเบสเวิลด์คัพหรือว่า แอล เอ็น นะ แต่ราคามันก็จะ bug อะนะครับถ้าเกิดว่าไม่ไปรับดึงหรืออะไรเงี้ยก็ตามนั้นเลยนะครับแต่ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่น่าจัดนะสำหรับทางด้านของ เอซีมิลานครับเล่นเชฟเชนโก้อย่างเงี้ยผมก็ว่าน่าสนใจนะสำหรับทีมนี้ครับอีกหนึ่งทีมในหัวนะฮะแต่จะเป็น full ของประเทศแล้วทุกคนครับก็จะมีอังกฤษนะครับอังกฤษเนี่ยผมไม่ได้อยากเล่นใครเป็นพิเศษนะครับแต่แบบเหมือนเวลาจัดทีมเนี่ยก็จะมีคอมเมนต์บอกเอ้ยจัด full อังกฤษหน่อยครับนะครับงบเท่านั้นงบเท่านี้อะไรเงี้ยรู้สึกว่าเป็นทีมที่แบบคุณผู้ชมส่วนใหญ่นะครับน่าจะชื่นชอบก็เลยอยากเอามาทำเป็นสายฟรีอันนี้คือไม่มีอะไรเลยนะนะครับเหตุผลคือง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ full อังกฤษก็มีหลายตัวน่าสนใจนะครับที่ผมรู้สึกว่าอยากลองก็จะมีไอ้พวกดีแคนไรท์อะไรเงี้ยแต่จะเป็นปีที่แบบไม่ได้ไม่ได้แรงไม่ได้แพงอะไรมากมายนะครับส่วนตัวที่ผมอยากเล่นจริงๆจังๆนะครับก็คือฮอลแลนด์เหมือนใจอยากเล่นกุลิตมากกว่านะเออที่แบบเล่นมิลานอะไรเงี้ยใน choice ก็จะมีเยอะมากๆเลยทุกคนครับหลังก็แบบแน่นๆเลยครับแบบฟานไดอะไรเงี้ยนะครับกลางก็คือกุลิตโยฮันครับนะครับแต่กองหน้าเนี่ยผมไม่รู้ผมจะเล่นใครเหมือนกันนะสำหรับกองหน้าฮอลแลนด์นะครับอาจจะเล่นลุทเหรอเล่นลุทเล่นฟานเพอร์ซี่อย่างเงี้ยเหรอนะครับก็อีกเป็นอีกหนึ่ง choice นะที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าที่จะเล่นดีน่าจัดดีนะฮะสำหรับ full ฮอลแลนด์หรือว่าคุณผู้ชมคนไหนแบบอยากให้เล่นทีมอะไรก็ลองคอมเมนต์มาอย่างที่ผมบอกครับอยากจะไปแบบสายอินดี้ไหมนะครับอย่างเลเวอร์คูเซ่นไหมนะครับเลเวอร์ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นกระแสพอสมควรนะเพราะว่าตอนนี้เป็นทีมไร้พ่ายอยู่นะถ้าจัดก็มีตัวแบบหลักๆมีซอนฮึงมินอะไรเงี้ยครับมีชาบมกึนเนาะแต่ผมจะจัดที่มันเป็นแบบ meta ที่มันแบบเล่นง่ายแล้วกันนะผมอาจจะแบบไม่ได้จัดเป็นผู้เล่นแบบปีหลักหรือว่าปีปัจจุบันอะไรเงี้ยเพราะผมไม่ได้ค่อยได้ดูแบบบอลฝั่งเยอรมันเท่าไหร่นะครับส่วนมากดูแค่อังกฤษนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าจัดก็คงจะเป็นตัวที่แบบเล่นง่ายมากกว่านะครับอ่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง choice ครับยังไงลองคอมเมนต์มานะครับถ้าเกิดว่าคอมเมนต์ตัวไหนเยอะเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองหยิบมาเปิดโหวตให้อีกรอบหนึ่งนะครับตัวไหนผลโหวตเยอะก็ลุยทีมนั้นละกันนะครับโอเคครับหลังจากที่เรา on เวลากันอะไรไม่เรียบร้อยเพิ่มเติมนิดนึงทุกคนครับผมได้รูดิเกอร์แล้วทุกคนครับในราคา หนึ่งแสนสองหมื่น เอ็ม นะครับแล้วก็ผมมีการเปลี่ยนสถานที่อัดนะครับตอนนี้ผมกลับต่างจังหวัดที่นครพนมแล้วนะครับเรียบร้อยก็มันมีการเปลี่ยนเครื่องคอมมันมีการเปลี่ยนไมค์ครับเพราะฉะนั้นผมไม่แน่ใจว่าเสียงเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวอัดกันต่อเลยนะครับโอเคมาเดี๋ยวรับมาก่อนฮะสำหรับอันโตนิโอรูดิเกอร์นะครับได้ในราคา หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพัน เอ็ม ก็ถือว่าแรงอยู่นะทุกคนคือถ้าเทียบจาก stat เจ้าตัวเนี่ยผมถือว่าแรงมากๆเลยนะครับอ่ะมาครับแล้วก็เหลือตัวสุดท้ายครับนั่นก็คืออ่ะเดี๋ยวเราตัดรูดิเกอร์ออกไปหูตอนนี้คือมีขายแสนสามนะครับตัดออกไปก่อนนะครับเหลือตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นคาเซเมโร่ทุกคนครับคาเซเมโร่เนี่ยถ้าเกิดว่าราคามันยังอยู่ตรงเนี้ยผมอาจจะเปลี่ยนปีไปเล่น ยี่สิบสาม ที เอส นะครับเพราะผมรู้สึกว่าตัว ที วาย เนี่ยมันจะ bug เกินไปทุกคนครับเราดูฮะ สามแสนหกหมื่น เอ็ม ที่จริงอ่ะ ที วาย เก่งกว่าอยู่ทุกคนครับแต่ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างเงี้ยต้องเปลี่ยนนะครับ นะครับนี่ฮะยี่สิบสาม พี เอส ก็จะลดลงมาเหลือ สองแสน ประหยัดตังค์เป็นแสนเว้ยคุณผู้ชมครับ stat เนี่ยต่างกันหนึ่งนะ stat ก็ถือว่าต่างกันพอสมควรอยู่ด้วยครับแต่ถ้าเกิดว่าเรื่องของการใช้งานผมคิดว่าน่าจะไม่ต่างกันเยอะนะครับอ่ะ stat คร่าวๆประมาณนี้ทุกคนนะครับนี่คือรวม boost รวมอะไรเรียบร้อยเนาะนะครับโอเคเท่ากันหมดนะครับ stat ประมาณนี้นะครับปี ที วาย ดีกว่านะครับในเรื่องของแข็งแกร่งมีประกบตัวมีปะทะอะไรเงี้ยแต่หนีไม่เยอะนะครับ stat ต่างกันหนึ่งนะครับแล้วก็พลังแฝงนะเหมือนฝั่งนี้ดีกว่ามีทางด้านของหม่งบอลเนี่ย power header นะครับแต่ถ้าเกิดว่า ที วาย ครับล่วงลงมาเหลือหลักประมาณสาม สามแสนถ้วนนะครับหรือว่าลงมาสองกว่าๆเนี่ยผมอาจจะเอาตัว ที วาย นะครับค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันเนาะสำหรับทางด้านของคาเซเมโร่ครับและนี่ครับผมลงทีมเรียบร้อยนะฮะสำหรับรูดิเกอร์ครับยืนคู่กับราเฟลวารานนะครับ stat รูดิเกอร์น่าจะประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบก็เดี๋ยวรอดูกันครับว่าจะเสริมอะไรยังไงครับแล้วก็ทางด้านของรามอสนะครับผมคิดว่าน่าจะขายเลยคุณผู้ชมครับเพราะว่าไม่น่าได้ใช้ตัวสำรองนะครับคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับผมนะอยากให้เสริมอยากให้อะไรหรือว่าอยากให้เปลี่ยนตัวก็คอมเมนต์มาครับถ้าเกิดว่าผมจะทำตัวซีซั่นหน้าครับผมนะอยากให้ทำทีมอะไรคุณผู้ชมอย่าลืมคอมเมนต์นะเพราะว่าผมคิดว่าส่วนตัวเนี่ยเลือกไว้หลายทีมเหมือนกันนะครับชั่งใจอยู่พอสมควรนะครับเดี๋ยวค่อยมาสรุปกันอีกหนึ่งทีนะเดี๋ยวผมอาจจะเปิดโหวตแล้วกันนะครับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับผมนะเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวมีไฮไลท์การเล่นแล้วกันครับเดี๋ยวเราไปลองรูดิเกอร์กันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมนะใกล้จะจบแล้วทุกคนครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับเจอกันคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ